สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ลิศอยู่ที่ ตลาดโชคชัยสี่ค่ะลิศมาร้านขนมไข่นะคะ เป็นขนมไข่เตาถ่านแบบโบราณค่ะเพื่อนๆ อย่างนี้ถุงเท่าไหร่คะพี่
ถุงละยี่สิบค่ะ
ถุงละยี่สิบ ยี่สิบบาทได้กี่ชิ้นนะคะ
สิบหกชิ้น
สิบหกชิ้นยี่สิบบาทค่ะ เป็นแบบนี้เขาเรียกทำแบบเตาถ่านแบบโบราณเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ทำแบบโบราณ
พี่ขายมานานหรือยังคะ
นี่สามสิบปีแล้วมั้ง
สามสิบปีขายที่ตลาดนี้ไหม
ตลาดนี้แหละ ขายมานานแล้ว
ขายมานานแล้วนะคะ สามสิบปีได้แล้ว
อร่อย
อร่อยใช่ไหมคะ
ใช่ กินกันประจำ
กินประจำขอบคุณมากเลยค่ะ นี่ยังทำแบบสมัยก่อนนะคะ เพื่อนๆ คือใช้เตาถ่านแบบนี้นะคะ มีพิมพ์ พี่รับทำส่งด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะทำไม่ทัน
ไม่ทำ ทำ ทำไม่ทันนะคะ ทำขายเองไม่ทัน
ค่ะขายแต่หน้าร้าน
ก็ตรงนี้ตลาดโชคชัยสี่เลยค่ะ ทางเข้าเลยนะคะ อยู่ตรงท็อปนะคะ ท็อปเดลี่ ขายวันอะไรบ้างคะพี่ทุกวัน
ขายทุกวันนะคะ
ขายทุกวันตั้งแต่กี่โมงอะคะ
ตั้งแต่ตีห้าออกแล้ว
ตีห้ามาแล้วนะคะ ถึงประมาณกี่โมงอะคะ
ถ้าตั้งร้านตั้งอะไรเสร็จก็หกโมงอะขาย
หกโมงขายแล้วก็เก็บร้านประมาณกี่โมง
ค่ะ เที่ยงค่ะ
ประมาณเที่ยงเที่ยงนะคะ เก็บร้านแล้ว พี่จ๋ารบกวนขอเบอร์ติดต่อนิดนึงได้ไหมคะเผื่อใครโทรสั่ง สะดวกไหม
เออ มีแต่เบอร์ไม่มีไลน์นะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ศูนย์แปดหก
ค่ะ
เก้าเจ็ดสี่สี่สามเก้าเก้า
ค่ะ โอเค เพื่อนๆอยากกินนะคะ ขนมไข่แบบนี้นะคะ
ยี่สิบค่ะ
โทรสอบถามได้นะคะว่าพี่เขาขายตอนตอนไหนมาขายหรือเปล่านะคะ ลองโทรสอบถามก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ให้มอเตอร์ไซค์มาซื้อได้นะคะ ช่วงนี้คนจะออกไปหาอะไรกินออกไปซื้ออาหารหรืออะไรเนี่ยก็จะไม่ค่อยออกนะคะเพื่อนๆ ถ้าถ้าไม่ออกนะ โทรสั่งได้นะคะ เบอร์โทรที่ ลิฟไปถ่ายเนี่ยนะคะ ตามคลิปต่างๆเนี่ยลิฟก็จะใส่เอาไว้นะคะ ตรงคำอธิบายท้ายคลิปเป็นลูกศรชี้ลงนะคะ หัวลงขวามือต่อจากชื่อคลิปอะค่ะเพื่อนๆ จะมีรายละเอียดของร้านค้าทุกร้านเลยนะคะ แล้วก็มีเบอร์โทร มีแผนที่ Google Map ไว้นะคะ ไว้กดนำทางมาได้นะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ร้านขนมไข่เตาเตาแบบโบราณนะคะ ลองชิมกันดีกว่านะคะ ลิปซื้อมา ยี่สิบ บาทก็มี สิบหก ชิ้นอร่อยดีกินกับนมน่าจะอร่อยนะเพื่อนๆตัวด้านนอกเนี่ยจะกรอบๆนิดนึงนะคะ แล้วข้างในก็จะฟูๆ